ทุกสิ่งเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย ดำเนินต่อไปอย่างฉาบฉวย และจบลงอย่างรวดเร็ว สุดท้ายแล้วการดำเนินชีวิตก็สอนให้เราเข้าถึงแก่นแท้ของความสัมพันธ์ระหว่างผู้คน และทำให้เราได้รู้ว่าทุกความสัมพันธ์สามารถเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดาย และสามารถจบลงได้อย่างง่ายดายด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะในโลกที่ทุกคนสามารถเลือกเป็นใครก็ได้ที่อยากเป็น เลือกจะมอง พูดคุย หรือคบหาใครก็ได้ที่ตัวเองพึงพอใจ มองโดยไม่รู้ว่านั่นใช่ตัวตนจริงๆของเขาหรือเปล่า มองและตัดสินใจกันไปเองว่านั่นแหละคือตัวเขา เราชอบในสิ่งที่เราคิดว่าเขาเป็น หลงใหล และทุ่มเทเพื่อให้ได้พิชิตใจเขา โดยที่เราลืมคิดไปว่าบางทีสิ่งที่เราเห็นนั้นอาจไม่ใช่ตัวตนของเขาจริงๆ แต่เมื่อวันหนึ่งที่ความสัมพันธ์ดำเนินมาถึงจุดที่ทุกความเป็นจริงกระจ่างชัด สิ่งที่เราเคยเห็นกลายเป็นเพียงสิ่งที่เราสมมุติขึ้น ทั้งความเป็นเขาที่เราเคยคิดว่าใช่ ทั้งความรู้สึกที่เราเคยมีต่อเขา วันนั้นเราได้ค้นพบว่าจริงๆแล้ว เราไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไรกับเขาเลย การหลงติดอยู่ในความรู้สึกแบบนั้นมันน่ากลัวนะ มันเหมือนกับว่าเราหลอกทั้งตัวเอง และใครคนนั้น เราหลอกตัวเองว่าเรารู้สึกดีกับเขา รักเขา ทั้งที่ความจริงแล้ว เรารักภาพเขาที่เราปรุงแต่งขึ้น เราหลอกเขาให้เขาเข้าใจแบบนั้น และเผลอสร้างความประทับใจให้เขารู้สึกดีต่อเรา แล้วปิดท้ายด้วยการเฉลยว่า จริงๆแล้วเราไม่เคยคิดอะไรกับเธอเลย มันคงจะเป็นอะไรที่โหดร้ายเกินไป หากคุณคือใครสักคนที่กำลังมองหาคนหนึ่งด้วยความรู้สึกแบบนั้น วันนี้อยากให้คุณลองทบทวนความรู้สึกของตัวเองดูสักหน่อยว่า คุณกำลังควานหาอะไรอยู่ สิ่งที่คุณค้นหาจากเขาอยู่นั้น ใช่ตัวตนของเขาจริงๆ หรือคุณต้องการเห็นเพียงแค่ภาพลวงตาของเขาที่คุณสร้างขึ้น ตอบตัวเองให้ได้ก่อน ก่อนที่เราจะตัดสินใจไปทำความรู้จักใครคนนั้น ยังดีกว่าการที่เราไปทำลายความรู้สึกของใครด้วย ความรู้สึกที่ฉาบฉวยของตัวเราเอง